เอาละขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอาร์นะวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ใน map ใหม่นะทุกคนไม่เชิงใหม่ครับมันก็เคยเปิดแล้วแต่นั้นมันเป็น beta ไง โอเคนี่ก็มาเพิ่งกลับมาเปิดครั้งนั้นมันใน map ที่ชื่อว่า Reaper 2 นะทุกคน นะครับตอนนี้ก็ map ก็ได้ทำการเปิดนะครับทุกคนแต่มันเป็นการเปิดแบบอัลฟานะทุกคน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันจะปิดอีกไหมไม่ก็คงไม่ปิดแล้วมั้งก็อันนี้ก็ไม่รู้กันนะมั่วนะทุกคน โอเคทุกคนวันนี้ก็จะมาแบบ สอนเล่นนิดๆหน่อยๆครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะ ครับ ก็เข้ามาก็ในเกมก็จะอยู่ประมาณนั้นนะทุกคนนี่อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเราก็เกิดตรงนี้นะทุกคนซึ่ง เกมเนี่ยมันก็จะมีเผ่ามันนะ อยู่ประมาณ3เผ่านะทุกคนมียมทูตมีฮอลโลแล้วมีเควสซี่ทุกคนใครที่เกิดมาแล้วได้เผ่าอะไรก็ตามชุดของมันนะ โอเคครับกด คลิกซ้ายเป็นการต่อยนะทุกคนธรรมดา คลิกขวาก็ธรรมดาเหมือนกันนะครับส่วน Q เป็นการ dash แล้วก็ W 2ครั้งเป็นการวิ่งนะทุกคน ก็เหมือนกับเกมธรรมดาเลยนะทุกคน แล้วก็กดถ้าใครได้เป็นยมทูตกดตัว P มันจะเป็นการนั่งสมาธินะทุกคน น่าใช่นะเพราะว่าแบบนั่งเข้าฌานนะกดตัว P นะทุกคน กด M เป็นการเรียกเมนูขึ้นมานะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็น skill นะทุกคน skill ของแต่ละเผ่านะว่ามีอะไรบ้างของผมก็มีซอสมีเนี่ย อะไรในหมัดแล้วก็เควนซี่แล้วก็ speed นะอันนี้ก็ไม่มีนะ น่าใช่แล้วอันนี้ก็จะ เป็น quest นะทุกคน quest อันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้แล้วอันนี้ก็เป็นกระเป๋าของเรา อันนี้ก็เป็นแบบ shop นะทุกคนนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่รี skill นะทุกคนรี skill ที่เรา up นะน่าจะใช่นะไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนนี้ก็เป็นการรีเผ่าอีกครั้งนะทุกคน อันนี้ข้างบนก็เนี่ยครับ 50% นี่คือเผ่าไอ้นะทุกคน อะไรนะนัก นั่นแหละบีดอะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละ ยมทูตใช่ใช่ยมทูตนะบน 50% ก็เป็นยมทูตนะอัน2 35เป็นฮอลโลตัวดำๆ อันนี้ผมได้ก็คือ 15% นะเป็นเควนซี่จริงๆอยากได้ยมทูตแหละไม่อยากได้เควนซี่หรอกมันไม่เท่มันบังใครไม่ได้คือแค่นั้นแหละ อยากได้ยมทูตจริงๆอ่ะ แต่ก็มันได้เผ่านี้แล้วทำอะไรไม่ได้นะคนก็ต้องเล่นไปก่อนนะ ก็ที่ได้มาก็เป็นเควนซี่นะถ้าใครไม่พอใจก็ นะครับมารีได้นะคน ในการรีก็ใช้250 Robux นะ โอเคแล้วอันนี้ก็จะเป็นสีทุกคนน่าจะเป็นสี ใช่ไหมเนี่ย color เนี่ย มันสีอะไรก็ไม่รู้กันนะโอเคนี้ไม่แน่ใจแล้วปิดไปนะ อันนี้ก็เป็น setting นะในการเปิดภาพลงภาพโลอะไรแบบนี้นะ auto skill คืออะไรอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้โอเคอันนี้ก็เป็นโค้ดทุกคนที่ใส่โค้ดอันนี้ก็ run คืออะไรก็ไม่รู้โอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ กดมี M เมนูขึ้นมานะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมก็มาสอนเลยครับอันนี้ก็เป็น ซ้ายล่างตรงนี้ก็เป็นหลอดเลือดนะอันนี้ก็เป็นหลอดเลเวลส่วนทางนี้ก็เป็น mana นะคนโอเคครับพื้นฐานก็จะรู้กันดีอันนี้ก็เป็นช่อง นะครับก็เป็นนั่นแหละ สกอร์นะนี่ครับให้เกิดมาก็มานี่ครับมาเนี่ยเลเวลหนึ่งก็ให้รับที่เจ้าหมอนี่นะทุกคน คลิกไปที่มันเลยนะ นี่มันก็จะคุยบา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 ครับทุกคนแล้วก็กดไป นี่โอเคก็จะขึ้นมาทางด้านนี้นะ ก็ให้เราเห็นไหมครับหันมาทางด้านนี้ครับจะมีอย่างเงี้ยนะ ทุกคนเลยทุกคนทุกเผ่านะถ้าเกิดมาก็ให้พาแต่เป็นที่แรกทุกคน มันก็ไม่มีที่อื่นละ ไม่ต่างกันนะไม่ว่าจะเป็นฮอนโลยมทูแล้วก็ควนซีนะก็เนี่ยเราคุยแต่ไอ้หมอนี่นะ มันใส่ชุดอะไรเนี่ยบาโตใช่ไหมเนี่ยโอเคพอเราคุยกับมันเสร็จปุ๊บ นี่ทางนี้นะครับไปตามลูกศรนี้นะ วิ่งไปเลยนะ ส่วนใครที่เป็นควนซี่เหมือนผมกดตัว E ก็เป็นการเนี่ยครับควักธนูออกมานะ เนี่ยมันก็ทำการยิงอย่างนี้นะคนก็ยิงได้โอเคครับเราก็เปรียบไปก่อน เนี่ยเราก็จะมันจะให้เราเดินทางนี้นะ เวล1เวล5กดรับไปไหม กดผิด โอ้ level up เลยให้คุยกันนี้ครับก็ มันจะให้เราจัดการ Hollow นะช่วยมาจัดการ Hollow 3ตัวใช่ไหมในนี้ในนี้นะคน ก็เดินเข้าไปนะแบบนี้ก็ภาพสวยนะทุกคนใช้ได้เลยเนี่ย คนเนี่ยคนที่เกิดมาเป็น Hollow ก็น่าจะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ย นะประมาณเนี้ยมันมีรูตรงกลางนะครับเห็นไหมทุกคน เนี่ยแล้วก็ทำการจัดการเลยทุกคนยิง ไม่ยากนะคนฟาร์มไม่ยากเล่นง่ายๆจัดไปเรื่อยๆโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ถอยออกมาก่อน เรียบร้อย1ตัว เหลือ2นะแล้วก็ที่เดิมเลย เอาแล้วนี่มาไงอ่ะ ไอ้ข้อเสียของเวนซี่มันยิงได้แค่เทียตัวนะทุกคนมันไม่สามารถแบบตี2 2 3ตัวได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลองเก็บธนูแล้วใช้หมัดต่อยเอาดิอาจจะง่ายกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกินกด F เป็นการบล็อกนะทุกคน โอ้โหกาแตก เฮ้ยอย่าลุมสิไอ้หนุ่ม โอ้ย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  ใช่ โอ้ยมันต่อยเร็วกว่านะแต่ต่อยไม่ได้เลยเอื้อตายครับพี่น้อง เราใช้โดนเดียวดีละ ยิงไป ยิงทีละ6ต่อยทีละ5นะทุกคน นี่ เราก็ยิงไปเลยนะ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนละกัน เพราะนี้เราตีเลือดน้อยละ โอ้โห โอ้ เอ้ยมันไอ้นี่เกินไปนะ เฮ้ยเควสซี่อะไรมันธนูมันยิงใกล้กันนะเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็เด้งเป็นเวล3ทุกคนแล้วเรามาคุยกับมันทีนะ กด M ขึ้นมา เป็น skill ทุกคนลองอัพ skill นะ อันนี้พวกผมมาอัพไปบ้างแล้วนะอัพไปบ้างแล้ว ลองอัพอะไรต่อดีอ่ะอันนี้ HP นี่คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร U ลองอัพอันนี้ก่อนทุกคนอัพไป Unlock อัพอันนี้ไปด้วย เรียบร้อยหมดนะทุกคนอันนี้ก็เป็นดาบมันก็อัพได้นะมันไม่อัพอะไม่รู้เหมือนกันทำไมมันไม่อัพเพราะดาบอัพ อันนี้ก็หมัดนะ ส่วนอันนี้ก็เป็น speed ประมาณนี้ โอ้ย อ๋อพอเราทำ quest เสร็จแล้วเราไปคุยกับเจ้าหมอนี่มันก็จะเนี่ยให้เรามาคุยกับไอ้นี่ต่อทุกคน มาคุยกับมันทางนี้ต่อก็วิ่งไป ไม่ยากนะทุกคนแบบนี้ก็ง่ายๆอยู่ นะครับ เนี่ย quest ก็รับง่ายนะทุกคนมันเราเสร็จ quest แล้วก็มันจะบอกนะให้เราไปทำอะไรต่อ ให้เราก็ quest มาให้เราทำอะไรต่อ แต่การ Hollow ไอ้พวกเนี้ยเหรอ อ๋อวินเจอร์ Hollow โอเคครับก็เอาไอ้พวกนี้ต่อนะ Hollow มีปีก ยิงไป มี skill ด้วยทุกคนมันหมุนได้ แล้วมันยิงไม่โดนเลยเฮ้ยยิงโดนหน่อย ยิงไปครับยิงไปครับ เรียบร้อยหนึ่งตัว ไหน ยิง โอ้มันบินได้นะ มันยิงเบาจังเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห มาเป็น skill combo เฮ้ย ครับค่อยๆตอบไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยโอ้โหมันเข้าใกล้เรามันต่อยเลยนะมันไม่ลอยเลยเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะ มา เข้ามาไอ้หนุ่มเข้ามา แล้วเราก็ยิงต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็ถอยหลังหน่อยมันไกลเกินไปละ ง่ายๆนะคนไม่ยากไม่ยากเล่นง่ายๆเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งนะ ใครที่แบบเล่นระยะไกลแล้วโดนมันตีแล้วกด F บล็อกได้นะ นี่ผมระยะกลางไงยิงได้อยู่ มันบล็อกเก่งกันนะเนี่ยยิงไป ถอยถอย โอ้ damage มันก็แรงทุกคน30เลยนะเมื่อกี้ เรายิงทีละ6มันตี skill แบบ30นะแค่อีกตัวนึงครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวมายิงต่อมันยิงหัวได้ไหมเกมเนี้ย ไม่ได้ทุกคน ธนูมันล็อกให้เป็นตัวนะทุกคน ถอย นะครับก็ใช้สถานีก็ต่อไปเลยนะ step เขาเรียกว่า step เรียบร้อยเลเวล4แล้วทุกคน ถ้าสมมุติผมอัพเป็นท่าดาบมันจะแรงขึ้นหรือเปล่าเนาะ ลองไปอัพอันนี้มั้งไหม เนี่ย ซ้อนเนี่ย อัพไปหน่อย อัพนี่ได้ไหมอ๋อไม่ได้นะ ของมัน drop เลยปะไม่ drop อะไรเลยทุกคน เราลองคุยกับมันต่อได้ไหมถ้าคุยแล้วมันยังไงต่อ อ๋อมันก็จะไปต่ออีกที่นะเฮ้ยโหหน้ามันก็เกิน ไปตรงไหนตรงนู้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปถ่าย quest นึงแล้วกันนะ ครับตรงมาเรื่อยๆนะทุกคนไม่ยากทุกคน quest มันบอกจุดอยู่แล้วนะทุกคนคุยกับมันเสร็จก็คุยกับมันเอ้ยเราใช่ sorry สิ ทำ quest เสร็จก็คุยกับมันต่อนะมันก็จะบอกให้เรามา อ๋อตรงนี้ใช่ไหม คุย ให้เราทำอะไรต่อ คิวฮอนโลแล้วเหรออ๋อพวกนี้อีกเท่าไหร่5แล้วนะผมลอง ก็ damage เท่าเดิมเลยทุกคนไม่เพิ่มเลย ไอ้พวกนี้อ๋อพวกนี้มันมีเล็บแบบบูลลี่นะทุกคน แล้วก็ยิงไปยิงไปเรื่อยๆมันตีได้ไงเนี่ย ต้องเข้าใกล้ระยะของมันเหรอ โอ้ย ไม่ถึง เฮ้ย อยากกันที่หนุ่ม เรียบร้อยนะหนึ่งตัวทุกคน
2 hours later.
ตัวไหนเนี่ย เกิดมาให้เราฆ่าซะดีๆ เรียบร้อย เร็วๆสิ โอ้ไม่ตายด้วยถึกเหรอถึกมาก มันจะยิงเหรอมันผมไม่แน่ใจผมยิงนะผมอัพอะไรผิดโอ้ยโอ้โหโอ้โหเลือดไหล เมื่อกี้ติดสถานะเลือดไหลทุกคนเป็นน้ำเลย ครับยิงไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เรียบร้อยตายแล้วอะไรต่อ อีกตัวหนึ่งคืออะไรคิว ให้คิวตัวเนี้ยเหรอโอ้โหเป็นลูกพี่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอารมณ์ประมาณลูกพี่ตัวใหญ่สุด ใหญ่ตัวหรือเปล่าเนี่ยเราอ่ะเฮ้ย มา ครับเรื่อยๆครับทุกคน เลือดน่าจะเท่ากันนะยิงนับมันลดพอกันเลย มันดีแค่ตัวใหญ่ป่ะเนี่ยเฮ้ย เอาหน่อยหนุ่ม โอ้ยโอ้ยมันติดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ดีแค่ตัวใหญ่ทุกคน skill มันเยอะกว่า เรียบร้อยสำเร็จแล้วนะคน quest นี้ตอนนี้ผมก็ได้เวลขึ้นเวล5นะคน โอเคกดไปก็ไปต่อที่ quest อื่นนะโอ้มาเจอไอ้นี่ต่ออีกทีนึง โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยถ้าเดี๋ยวใครที่อยากให้ผมมาพาเล่นต่อก็ บอกเด้อคอมเมนต์ทิ้งไว้อยากรู้อะไรเดี๋ยวก็ถามใต้คลิปได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย